โทรศัพท์ที่พี่สาวของน้องชมพู่ใช้เฟซบุ๊กเป็นเวลาสุดท้ายก่อนจะพบว่าน้องชมพู่หายตัวไป จึงยืนยันได้ว่าน้องชมพู่ได้หายตัวไปในช่วงเวลานี้
ทีนี้เราก็ลองย้อนกลับไปช่วงเวลา 9:11 น.ถึง 9:45 น.นะคะ ช่วง ทีนี้แกปช่วงเวลา 9:15 น.เนี่ยที่พ่อแบมเห็นจำเลยนะคะ อยู่ตรงสวนยางทางไปบ้านน้องนะคะ
ช่วงกี่โมงวะ
ก็ช่วง9โมง9โมงประมาณ9โมง10นาทีหรือ20นาที
จากการ
นี่
ก็ได้เห็นปั๊บเข้าไป
ครับปั๊บเข้าไปแล้วก็หายไปเลยผมก็จ้องดู
ครับ
จ้องดูไม่ออกมาสักที
เดี๋ยวนะโทษทีวันนั้นพ่ออยู่ตรงจุดนี้เลย
ครับ
ครับที่พ่อบอกว่าอยู่แถวแถวห้องครัวนะ
ครับ
แล้วมองผ่านในช่องเนี่ยนะ
ครับช่องนี้แหละครับ
ไปนู่น
ครับ
อ๋อมันเห็นกอไผ่
ครับคนเดินมาแวบเข้าไปเลย
ลักษณะคือปั๊บเขาอย่างนี้
ครับ
ครับพ่อได้ทันได้เดินออกไปดูไหม
ไม่ผมก็ยืนดูอยู่ตรงนี้แล้วผมก็จ้อง
ครับ อืม
ก็พูดวันนี้เดี๋ยวได้ยินเสียง แป๊กแป๊กเดี๋ยวคนเดินเข้าป่า
อืม
แต่มันไม่เป็นไอ้ที่คนเดินตรงนั้นครับ
ครับ
ก็คือเดินหายเข้าไปเลยผมก็จ้องดู
เดี๋ยวนะไอ้สามแป๊กแรกที่พ่อบอกว่าอาจจะเป็นคนมาผูกวัวผูกควายหรือแม้กระทั่งคนตัดไม้อะไรเงี้ยพ่อก็อยู่จุดนี้เหมือนกัน
ครับ
ถ้ามีคนแปลกหน้ามาอุ้มน้องจะร้องโวยวายทันทีแต่ตอนที่น้องหายตัวไปไม่มีเสียงร้องเลยไม่มีการขัดขืนเลยไม่มีใครได้ยินเสียงร้องเลยตรงนี้ตำรวจบอกว่าคนที่อุ้มน้องไปต้องเป็นคนรู้จักถึงจะเข้าถึงตัวเด็กได้ แล้วก็มี10คนค่ะ10คนที่ถือว่าเป็นพยานที่ให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะ ประเด็นตรงนี้เนี่ยตำรวจบอกว่า
เหตุเกิดในช่วงวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับที่ผ่านมาก็มีน้องที่ได้หายออกจากบ้านไปนะครับแล้วก็มีการ ระดมกำลังทั้งประชาชนทั้งเจ้าหน้าที่ช่วยกันตามหานะครับเสร็จแล้วก็ไปพบว่าเสียชีวิตเมื่อวันที่ 14 นะครับ หลังจากนั้นก็วันที่ 15 เนี่ยทางแม่ของ น้องเนี่ยก็มาร้องทุกข์นะครับ ในการรับคำร้องทุกข์ตอนนั้นเนี่ย ก็เขาก็ร้องทุกข์ไม่ได้บอกว่าเสียชีวิตด้วยเหตุอะไรนะครับแต่บอกในความเชื่อของผู้ที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย ก็ไม่เชื่อแน่นอนว่าเด็กเนี่ยจะไปเองนะครับเพราะฉะนั้นก็มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งกระทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับพนักงานสอบสวนก็รับคำร้องทุกข์ไว้นะครับในเรื่องของการ พาเด็กผู้เยาว์ไปนะครับแล้วทำให้เกิดการเสียชีวิตนะครับซึ่งก็เป็นการพื้นฐานที่เราเริ่มทำการสืบสวนสอบสวนตามกฎหมายนะครับซึ่งเป็นอัตราโทษที่มันเกิน3 ปี ถามว่าตอนนั้นทำไมเราไปคิดว่าเสียชีวิตด้วยอะไรอันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะมันอยู่ที่ว่าถ้าเราไม่มีเหตุผลโต้แย้งนะครับว่าที่พ่อแม่มาแจ้งเราโต้แย้งไม่ได้ว่ามันเกิดเหตุอะไรก็ต้องรับความร้องทุกข์ไว้แล้วถ้าเกิดการสอบสวนหลังจากนั้น ภูธรภาค 4นะครับหลังจากนั้นผ่านไประยะหนึ่งนะครับก็ได้รับการประสานงานจากตำรวจภูธรภาค 4ว่าอยากให้มีทีมสืบสวนส่วนกลางเข้าไปช่วย นะครับเนื่องจากว่าดูจากเบื้องต้นแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มมีความยากลำบาก ในการที่จะเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน เรื่องการทำงานในระยะนั้นนะครับก็ต้องเรียนว่าเนื่องจากเราพบวัตถุพยานหลายอย่างที่เป็นวัตถุพยาน จากร่างกายนะครับ ลักษณะเป็นเส้นผมเส้นอะไรอย่างนี้ครับซึ่งเราคิดว่าสามารถจะต้องสกัดแยกเอา สารพันธุกรรมออกมาได้ DNA นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะต้อง พยายามหาตัวอย่างมาเปรียบเทียบเพื่อดูว่า มีใครที่เข้าไปเกี่ยวพันในที่เกิดเหตุบ้าง นะครับการที่ตรวจพบ DNA สมมุตินะครับว่าตรงกับใครไม่ได้แปลว่าคนนั้นเป็นคนร้ายเสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเกี่ยวพันตรงนั้น คน900กว่าคนประชาชนพี่น้องประชาชน900กว่าคนเนี่ยไม่ได้ถูกตำรวจไปสอบสวนนะครับแต่เป็นการไปพูดคุยซักถาม นะครับแล้วถ้าเห็นว่า ท่านใดเนี่ยมีประโยชน์ในการที่จะบันทึกปากคำเป็นพยานในสำนวนการสอบสวนเราถึงจะเริ่มทำการสอบสวนปากคำในลักษณะพยานหรือผู้ให้ถ้อยคำนะครับซึ่งจาก900กว่ารายเนี่ยนะครับมีทั้ง บุคคลที่ใกล้ชิดคนในครอบครัวนะครับบุคคลที่ อาจจะเข้าไปในที่บริเวณที่เกิดเหตุในช่วงเวลาเกิดเหตุได้นะครับรวมทั้งกลุ่มบุคคลพ้นโทษต่างๆซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มี การศึกษาว่าการกระทำความผิดซ้ำเนี่ยมักจะเกิดกับคนที่มีแผนพฤติกรรมคล้ายๆกันนะครับ อันนี้จากการบันทึกคำให้การถึงวันนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณ63รายที่เป็นพยานในสำนวนการสอบสวนก็ เราก็ทำตามวิทยาครับมาตรา131ที่ท่านกรรมาธิการได้กรุณาให้คำแนะนำซึ่งเราก็ทำตามนั้นนะครับเราเก็บโดยเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการอบรมมานะครับมีการดูการรักษาสภาพวัตถุพยานไม่ให้เกิดการปนเปื้อนจนถึงมือผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็มีบันทึกความยินยอมทุกฉบับนะครับจากผู้ที่ถูกตรวจเก็บ DNA ตอนนี้ก็เก็บไป100กว่ารายนะครับผลการตรวจก็ยังไม่เรียบร้อย นะครับ แล้วผมก็ไม่เคยเห็นที่ไหนในโลกด้วย ที่มีประเด็นให้เสนอข่าวได้ทุกวันติดต่อกัน60 กว่าวันผมไม่เคยเจอ ซึ่งเราก็ ถามว่าเป็นการกดดันไม่ใช่นะครับ ไม่มีใครกดดันการทำงานเจ้าหน้าที่ได้ไม่มีเพราะเราเดินตามพยานหลักฐาน แต่สิ่งที่ จะเป็นปัญหาอยู่บ้างนะครับก็เรื่องของการทำงานทำให้ยากขึ้นเท่านั้นเอง นะครับแล้วก็ เรื่องที่เกิดความสับสนโอลหม่านบนโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยอันนี้เราก็จนใจนะครับเพราะว่าเราก็พูดได้เท่าที่จำเป็นต้องพูดเท่านั้น นะครับ ส่วนการชั่งน้ำหนักเนี่ยก็เป็นเรื่องของทีมการสืบสวนสอบสวน ก็จะเห็นว่าการตรวจศพเนี่ยนะครับเกิดขึ้น3 ครั้งนะครับครั้งแรกเนี่ยทางโรงพยาบาลดงหลวงนะครับก็ไม่ได้ผ่าเป็นการตรวจรักษาภายนอกนะครับก็มีรายงานหนึ่งฉบับ ฉบับที่2เป็นของ โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับของท่านแพทย์ผู้เชี่ยวชาญท่านออกรายงานมาแล้วอันที่3ก็เป็นของสถาบันนิติวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เอามาประกอบกันเพื่อจะบอกว่า
ค่ะ
นิติวิทยาศาสตร์กับพยานแวดล้อมหรือพยานบุคคลล้วนช่วยในการพิสูจน์ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่นิติวิทยาศาสตร์เป็นแค่บอกว่ามันพบอะไรตรงนั้น
ค่ะ
และมีความเป็นวิทยาศาสตร์ที่ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือค่ะ
ค่ะ
จะมีผู้ชำนาญอื่นหรือไม่ที่อาจจะพอบอกสาเหตุการตายได้นะครับก็เป็นคำร้องขอ ของพ่อแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับพนักงานสอบสวนเองก็มองว่ามันไม่เกิดความเสียหายในคดีถ้าเราจะฟังผู้เชี่ยวชาญที่มากกว่าหนึ่ง คำถามว่าถ้าเกิดการขัดแย้งกันแล้วทำยังไง ก็เรียนกลับไปเรื่องที่ผมพูดทีแรกว่าคำ ให้การของผู้เชี่ยวชาญไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ ต้องมีคำอธิบายประกอบเสมอ นะครับถ้ามีความขัดแย้งกัน มีแน่นอนครับมีแน่นอน ในคดีนี้แม้ว่าแพทย์จะไม่สามารถระบุสาเหตุการตายให้เราได้นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ตรวจสารพิษในกระเพาะนะครับ ได้ตรวจหาของเหลวใน ที่ต่างๆนะครับคงไม่อยากไประบุนะครับ แล้วก็ตรวจสภาพพยาธิสภาพต่างๆด้วย นะครับว่าอาจจะมีเจออะไรที่เป็นประโยชน์ ในการ สืบสวนสอบสวนของเรานะครับโอเคถึงขั้นนี้เนี่ยอาจจะยังไม่พบอะไรที่เป็นประโยชน์มากนัก แต่ก็อย่างน้อยก็ต้องลองดูว่ามันจะได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นการชันสูตรศพเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญทุกคดีครับ นะครับถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์นะครับ เรื่องของ ตัดประเด็นเรื่องการละเมิดทางเพศหรือยัง นะครับอันนี้ขอไว้อยู่ในสำนวนการสอบสวนนะครับจริงๆเนี่ย ผมอยากให้อย่าเรียกเป็นประเด็นเลยครับเอาเรียกว่ามีความเป็นไปได้อย่างไร ถามว่า ศพของน้องไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง ถ้าหลักง่ายๆนะครับ ก็คือ ไปเองกับถูกบังคับหรือถูกล่อลวงไปมีแค่นั้นเองครับ มีแค่นั้นเองครับแต่ถามว่าไปเองเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ ถามโดยวิสัยหรือพฤติการเด็กไปเองได้ไหมครับเคยไปไหมครับ ก็ต้องถามอย่างนี้นะครับ ถ้าจะไปตอนนั้นไม่เคยไปแต่ไปมีคำอธิบายไหมครับ มีคำอธิบายไหม มีคำอธิบายหรือเป็นแค่คิดเฉยๆแล้วถ้าไม่ใช่ไปเองก็ต้องมีใครทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา คนนั้นรับผิดชอบในสาเหตุการตายหรือไม่ อันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรที่ไหน นะครับผมไม่อยากให้ท่านตั้งประเด็นว่ามีผู้ร้ายคนนู้นคนนี้ไม่เอาแบบนั้นนะครับเอาว่า opportunity ที่มันจะเกิดขึ้นมันทำอะไรได้บ้าง นะครับ ท่านบอกว่าเวลาเนี่ยมีส่วนสำคัญแล้วก็ถูกต้องแต่ว่าเรายังไม่เคยบอกนะครับว่า ศพของน้องเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นวันเวลาไหนไม่เคยพูด เราไม่เคยไปสรุปแบบนั้นว่าจะต้อง วันที่11ปุ๊บขึ้นไปเลยเสียชีวิตตรงนั้นเราก็ไม่เคยพูดแบบนั้น มันอาจจะมีไปพักตรงไหนเป็นไปได้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้ตัดโอกาสตรงนี้ตราบเท่าที่เรายังหาข้อเท็จจริงได้ไม่พอ นะครับใครทำให้ตายเนี่ยมีหลายแบบ รับผิดชอบในสิ่งที่เสียชีวิต หรือว่าเสียชีวิตเองอันนั้นก็แล้วแต่นะครับเพียงแต่ว่าคำถามต้องตอบให้ได้ว่า เส้นผมที่มันตกอยู่เนี่ยขาดได้ยังไง รองเท้าอยู่ตรงนี้เสื้อหายไปไหนอะไรแบบนี้นะทุกอย่างไงครับมันต้องมีคำตอบ ต้องมีคำตอบ มันต้องมีคำตอบของเรื่องนี้ เรานึกถึงคนเป็นพ่อเป็นแม่หรือใครก็ตามเนี่ยก็ต้องการคำตอบหรือตำรวจก็ต้องการนะครับแม้ว่าเราจะจับคนร้ายได้ไม่ได้นั่นเรื่องหนึ่งนะครับแต่เราต้องหาข้อเท็จจริงให้ได้มากที่สุดเราต้องตอบอย่างมีเหตุและผลเราไม่ได้ตอบแบบฟันธง แต่เราตอบในลักษณะที่ว่ามีความเป็นไปได้มากเป็นไปได้น้อย หาข้อเท็จจริงให้ได้มากที่สุดเราต้องตอบอย่างมีเหตุและผลเราไม่ได้ตอบแบบฟันธง แต่เราตอบในลักษณะที่ว่ามีความเป็นไปได้มากเป็นไปได้น้อย ถ้าเราจับไม่ได้นะครับ แต่ถ้าจับได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับเรื่องของ DNA พ่อแม่น้องเป็นชุดเดียวกันไหม ก็เป็นชุดเดียวกันนะครับเป็นชุดเดียวกันก็ยังย้ำนะครับว่า เราทีมงานเราดำเนินการกันมานานนะครับเราก็รู้ว่า เราทำอะไรได้แค่ไหนนะครับซึ่งยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าทำไปตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายให้อำนาจ นะครับแต่มันไม่มีทางจะไปกดดันอะไรได้นะครับเพราะถึงว่ามันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานอย่างแรกเนี่ยถ้าท่านจะไปขอหมายจับศาลเนี่ยหรือจะขอหมายค้นเนี่ยก็ต้องอธิบายความแล้วนำเสนอพยานหลักฐานที่เพียงพอที่จะทำได้ถ้ามันไม่ได้จริงๆเนี่ยให้กดให้ตายเลยมันก็ทำไม่ได้ครับมันไม่สามารถจะไปบอกปากเปล่าแล้วก็ขอหมายจับมันทำไม่ได้อย่างนั้น นะครับก็ขอให้เข้าใจว่ามันมีกระบวนการชั่งน้ำหนักกันอยู่ในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดี
ผู้เนี่ยมีคนทำให้เสียชีวิตแล้วเดินขึ้นไปเองหรือยังไงฮะ
ก็สรุปว่า เราเชื่อว่าน้องชมพู่ ไม่ได้เดินขึ้นไปเอง